สิริทรงเสาวภาคพร้อมเกริกไกร สิริโฉมไฉไลเลิศล่าสิริกิติ์คู่หทัยอธิราชสิริรัตน์จรัสฟ้าเฟื่องฟุ้งบารมีพระปราณีราชแม้นมารดอนพระดับทุกข์อาทรทั่วท้วนพระอวยสุขสโมสรราชรื่นรมแฮ พระราชกิจสฤษล้วนก่อเกื้อพระไทยไทย พระเฉลิมชนราชน้อมสดุดีเฉลิมฉัตรคู่จักรีมิ่งเกล้าเฉลิมจตุพรทวีสิริสวัสดิ์ เฉลิมราชินีนาถเจ้าผ่องแผ้วเกษมสารโสดเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางพฤษภาปุยานุสรณ์ผู้อำนวยการสถานศึกษาพร้อมด้วยคณะครูโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริก